นะครับยังมีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมขอกราบขอบคุณคุณแพนโบด้วยนะครับเพื่อนอ่าถ้าเป็นท่านท่านเป็นกัลยาณมิตรท่านหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนทาง Facebook ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนด้วยนะครับอ่าที่ท่านอยู่ที่อังกฤษนะครับที่ท่านให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับและให้ความเมตตากับผมเสมอมานะครับให้ความเมตตากรุณาและเอ็นดูกับผมเสมอมานะครับแล้วก็ท่านช่วยแชร์ในเพจต่างๆที่ผมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาหรือว่าแชร์ในวัยจากอัสดรธีรยุทธ์นะครับแล้วก็ช่วยแนะนำรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับให้ช่วยสละเวลามาร่วมรับฟังหรือรับชมนะครับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับทางช่องทางในทาง Facebook นะครับผมก็ต้องกราบขอบคุณคุณแพนโบเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านให้ความเมตตากรุณานะครับแล้วก็ช่วยแนะนำเพื่อนๆแล้วก็เครือญาติของท่านด้วยนะครับบางทีท่านก็แท็กอาหา อ่าเพื่อนๆท่านด้วยนะครับแล้วก็ช่วยแชร์นะฮะว่าเป็นรายการของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ออกอากาศสดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นรายการที่ดีให้ติดตามได้ทาง YouTube นะครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ซึ้งใจมากๆเลยนะครับผมก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็เลยขออนุญาตอ่าอ่า อ่านำลงทางเว็บไซต์ด้วยนะครับคุณแพนโบนะครับนะครับก็ท่านก็ใจดีนะฮะแล้วก็ท่านทำธุรกิจอยู่ที่อังกฤษด้วยนะครับแล้วท่านก็ให้ความเมตตากรุณานะครับท่านก็ช่วยแนะนำรายการนะครับอย่างที่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรายการดีๆเข้ามาฟังได้ที่นี่นะคะก็อาจจะเป็นที่ YouTube ที่ผมนำลงนะครับผ่านทางช่องทางของทางช่อง YouTube Channel BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นะครับหรือว่า search หาคำว่าคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับมีคลิปเต็มรายการต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ได้ รับความเมตตากรุณาจากคุณแพนโบช่วยแนะนำเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับเพื่อเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาติดตามนะครับรับฟังรับชมช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับของทาง BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นะครับซึ่งบางครั้งมีเพื่อนมาถามนะครับว่าทำไมไม่ตั้งเป็น BCC Channel อย่างเดียวใช่ไหมครับอาจจะจำง่ายเพราะว่าอย่างเว็บไซต์เราก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี ซี channel dot net ใช่ไหมครับหรือว่าเป็น บี ซี communication dot net ใช่ไหมครับแต่ว่าบางอย่างเราก็อาจจะอ่า อาจจะมีการมีมีก่อนหน้าแล้วเราก็เลยใช้เป็น BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นะครับเพราะว่าเราออกอากาศสดทางคลื่น เก้าสิบจุดห้า ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสถานีข่าว BCC Channel ผมก็ตั้งมาจะเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้วนะครับถ้าเป็นเมษาวันที่สามเมษาปีหน้าก็สิบสามปีก้าวสู่ปีที่สิบสี่แล้วนะครับแต่ว่าก็เลยใช้เป็นช่อง BCC Channel เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นะครับแต่สามารถ search หาได้นะครับหรือว่าพิมพ์คุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับมีคลิปต่างๆมากมายเลยนะครับต้องกราบขอบคุณคุณแพนโบเป็นที่สุดเลยนะครับ